พงษ์นนทโคตร เสิร์ฟมาลูกนี้เอาละต่อสิบ เอาครับเปิดขึ้นมาได้ครับสุภสิทธิ์ยกขึ้นมาได้แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลย อืมแล้วลูกนี้ เสิร์ฟลูกนี้หยอดเบาๆครับโอ้เรียบ ยาวปืนใหญ่ครับศรีธพงษ์คำจันทร์ ลูกนี้เอาละแม่ ระเบิดลูกแรกครับลงไปแล้วไทยได้แต้มครับ ดาวลูกของมาเลเซียลูกนี้ เอาละเป็นแต้มของมาเลเซีย สิทธิพงษ์คำจันทร์เสิร์ฟลูกนี้ ออกครับ เสิร์ฟแรงไปนิดนึงฮะ อาซิกมุฮัมมัดอาซิก เสิร์ฟมาเอาก็เปิดได้ดีฮะ แล้วยกมาครับมือปราบสัมภเวสีและเกี่ยวได้ครับสุภสินยกขึ้นมาใหม่มองรับลูกนี้ขึ้นไปเตะทั่วครับเป็นแต้มของไทยครับ สกอร์ที่สองเท่า ไทยจะเสิร์ฟครับ สิทธิพงษ์คำจันทร์ ยาวปืนใหญ่ลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามลูกนี้ กดเท้าลึกไปฮะสามต่อสองครับมาเลเซียเสิร์ฟ จี้มาลูกนี้อ้าวครับยังได้อยู่ครับตั้งขึ้นมาแล้วลูกนี้โอ้ยยังจะแกะมาได้ครับ ลูกไม่ตกพื้นครับ เอาแก้ได้ดีฮะเกมรับของเขาครับมาเลเซีย
คะแนนอยู่ที่สองต่อสี่ สิทธิพงษ์คำจันทร์ ที่ไปที่ขาซ้ายยังเปิดขึ้นมาได้โอ้อาสลานแตะหยอดผ่านบล็อกวรายุทธจันทรเสนาเป็นแต้มของ มาเลเซียขึ้นนำเป็นห้าต่อสอง
อาซิกตัวเสิร์ฟหมายเลขยี่สิบของมาเลเซียดาวรุ่งครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลูกเสิร์ฟแล้วไปพลิกเน็ตฮะทำให้ฝั่งของวรายุทธจันทเสมาเสียจังหวะฮะ
สิทธิพงษ์คำจันทร์ต้องมีแต้มครับสำหรับลูกนี้โอ้เสิร์ฟหลุดออกท้ายคอร์ด ขึ้นนำทีมชาติไทยเป็นเจ็ดต่อสอง
เจ็ดต่อสองครับมาเลเซียเสิร์ฟ เสิร์ฟมาเอาครับสุภสินเปิดยกให้กับวรายุทธจันทเสนาลูกนี้ เตะหนีบล็อกได้ดีครับเป็นแต้มของไทย จี้ไปลูกยอนครับโอ้และอาจารย์ยังเปิดแล้วยกมาให้อัสลานลูกนี้ หนีบล็อกได้ดีฮะซันแบ็กของอัสลาน บล็อกฮะโอ้ตอนนี้ห่างถึงห้าแต้มเอาแล้วลูกเสิร์ฟดีด้วยครับโอ้ถือว่าเป็นลูกเอสเลยนะฮะลูกนี้เกมเสิร์ฟของมูฮัมหมัดอาซิฟ มาเลเซียเสิร์ฟครับ ต้องล็อกฮะ ไม่ล็อกอีกแต้มจะหนีห่างออกไปครับเอาครับสุภสินยกมาครับลูกนี้ เรียบร้อยเรไรครับเป็นแต้มของไทยครับ จ่ายมาให้กับวรายุทธจันทเสนา สี่ต่อสิบครับไทยเสิร์ฟ มาครับโอ้ยังเปิดได้ดีครับอาดัมจ่ายมาลูกนี้อัสลาลูกนี้ เตะติดบล็อก แต่บล็อกออกก็เป็นแต้มของมาเลเซีย ของมูฮัมหมัดอาซิส จี้มาลูกนี้ยังเกี่ยวครับสุภสินเอาลูกมาได้ครับยังไงก็ยังก็แก้ครับ แก้ไม่ได้ฮะ เป็นแต้มของมาเลเซียครับหนีเป็นสิบสองต่อสี่ได้ เสิร์ฟลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของฝั่งมาเลเซียครับ ครับสิบสามต่อสี่ เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับสุภสินยกขึ้นมาน้องน็อตลูกนี้แต่ยังติดบล็อกครับอาดามจ่ายมาให้กับอัสลานอีกครั้งหนึ่งอัสลานลูกนี้สัดแบ็กได้ดีครับเป็นแต้มของมาเลเซีย match point ของมาเลเซียครับสี่ต่อสิบสี่ ไทยเสิร์ฟลูกนี้โอ้เรียบร้อยฮะเสิร์ฟไม่ข้าม เป็นแต้มให้กับมาเลเซียในเซตแรกครับเก็บชัยชนะไปก่อนครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อสี่นี่คือในรอบชิงชนะเลิศ เอาครับมาลุ้นกันต่อครับ ศูนย์ศูนย์ครับมาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้จีไปที่สุภสินเปิดได้ครับยกขึ้นมาให้กับวรายุทธจันทร์ลูกนี้ เตะทัดบล็อกครับเป็นแต้มของไทยฮะ หนึ่งต่อศูนย์ครับ อิสรพงษ์นนทโคตรจี้ไปลูกนี้เขายังเปิดขึ้นมาได้อัสลาลูกนี้ เอาครับตั้งวิธีของเราลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของไทย ศูนย์ต่อสองครับ นี่อดัมตัวยกของมาเลเซีย เอาแล้ว สุภสินยกขึ้นมาได้ครับลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ เราเริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะในลูกเกมของไทย
ไทยได้เสิร์ฟสามต่อศูนย์กฤษณพงษ์นนทโคตร ลูกก่อนหน้านี้ถือว่า ทำลายจังหวะ เป็นโอกาสของทีมชาติไทยวรายุทธจันทรเสนา โอ้ลูกนี้ ติดบล็อก มาเลเซีย
มาเลเซียเสิร์ฟ เราขอไม่เป็นผลนะเอาครับ ยกขึ้นมาได้ฮะลูกนี้ยังไงมองไปโอ้ ทำได้ดีฮะวรายุทธจันทเสนาจังหวะใช้ศีรษะโขกลงไปในแดนของมาเลเซียเสิร์ฟเกมนี้ ไข่นุ้ยฮะจิตรวงศ์นนทโคตรหยอดลูกนี้เขายังเก็บลูกมาได้ฮะจังหวะนี้เอาครับ เป็นของเราลูกนี้โอ้ย เกือบไปเหมือนครับจังหวะที่เกี่ยวมาได้แล้วยกมา มาเลเซียเสิร์ฟครับ อาซิกเอาครับ เอาละ รู้สึกจะ โอ้โหลูกนี้ ห้าต่อสองครับ ไทยเสิร์ฟหยอดมาครับแหมอาดัมยังเก็บลูกมาได้ลูกนี้ฮะซันแบ็กไปเป็นแต้มของ มาเลเซีย ลูกนี้ต้องล็อกให้ได้ครับไทย อืมเอาครับจังหวะเขาเสิร์ฟเสียครับ มูฮัมหมัดอาซิกครับเกมเสิร์ฟไข่นุ้ย สักลูกหนึ่งลูกนี้เอาโอ้โห เรียบร้อยเลยไรครับมาแล้วฮะเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยฮะกิตพงศ์นนทโคตรมาแล้วนะครับ
มาเลเซียนำอยู่ที่สามต่อเจ็ด ที่ไปที่กฤษณพงศ์ยังเปิดขึ้นมาได้ชงมาให้วรายุทธจันทเสนา โตแต่หยอดผ่านบล็อกของอัสลาน
จี้ไปลูกนี้อาดัมฮะเกี่ยวทันไหมเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับกิตพงศ์นนทโคตรเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟครับสกอร์ที่สามต่อเก้า เอาละเสิร์ฟไม่ข้ามครับ มาแล้วมา โอ้อย่างนี้นี่ชุดทีมเอครับ ไอ้นุจี้ไปลูกนี้อาดัมยังเกี่ยวมาได้ดีฮะยังยกให้กับอาสลันล้นครับเป็นจังหวะทำแต้มของไทยอีกครั้งหนึ่งนี้เอาครับทันไหมเรียบร้อยเลยอะไรครับ ไม่ได้ครับจังหวะที่สองอาดัมจะวิ่งเข้าไปเปิดลูกโอ้ลูกมันเลยไปถึงป้ายกันลูกครับเอบอก อืมจะเปิดได้ดีครับสุภสินยกมาให้กับวรายุทธจันทเสมาลูกนี้อาครับยังแกะไม่ได้ครับไข่นุ้ยซันแบ็กกลับไปอาครับเขายังแกะมาได้เหมือนกันลูกนี้โอ้ย ซันแบ็กไม่กล้าครับอาลันนะ
อยู่ที่สิบสองต่อสาม
จากที่เปลี่ยนตัวเอาไข่นุ้ยลงมานะฮะ โอ้สถานการณ์นี้พลิกนะครับ สามต่อสิบสามครับมาเลเซียเสิร์ฟ ในเซตที่สองทีมเอฮะเอาครับเกี่ยวได้ดีครับสุภสินยกขึ้นมาวรายุทธลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นแต้มของไทยครับขึ้นไป ฟาดลงในแดนของมาเลเซียนี่สี่ต่อสาม เสิร์ฟลูกนี้ เรียบร้อยเรไรครับเป็นแต้มของไทยครับปิดเซตได้สวยครับ กิรพงษ์นนทโคตรครับ
กฤษณพงษ์นนทโคตร ตำแหน่งแบ็กยังเปิดขึ้นมาได้อดัมยกมาให้ฮัสลานแตะหยอดผ่านบล็อกวรายุทธเป็นแต้มของมาเลเซีย
หนึ่งต่อศูนย์ เอาแล้วเปิดได้ดีครับแล้วจ่ายมาลูกนี้ ยังไงลูก เรียบร้อยเลยนะครับมาลูกนี้วรยุทธ เสนาเล่นลูกแตะหยอดนะ อีกสักลูกได้ไหม อ้าโอ้โห พูดไปทันขาดคำแม่ขอมาศรีนวงศ์ก็จัดให้ฮะ เอาเกี่ยวได้ครับยกขึ้นมา ล้นหรือเปล่าครับโอ้โหลูกนี้ต้องล็อกให้ได้ครับลูกนี้เอาครับ จังหวะของอัสลันนะ ซันแบ็กเตะ ทัชบล็อกโด่งไปฮะ
เกมเสิร์ฟของกฤษณพงศ์ครับคะแนนอยู่ที่สองเท่ากัน เป็นโอกาสของทีมชาติไทยเนื่องจากเปิดลูกหยอดล้นมาลูกนี้ โอ้จบที่วรายุทธจันทรเสนาโหขึ้นเตะคล่อมบล็อกเป็นแต้มของทีม ชาติไทยขึ้นนำเป็นสามต่อสองมาเลเซียจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่สองต่อสาม
เอาครับยังเปิดได้ดีครับตั้งขึ้นมาว่าอะไรครับตรงนี้ เตะท่วมครับเป็นแต้มของไทยครับนี่ฮะ สี่ต่อสองครับไทยเสิร์ฟ จี้ไปที่อาดาบลูกนี้ ลายบอกว่าออกครับเป็นแต้มของมาเลเซีย อาซิกครับตัวเสิร์ฟเอาครับจี้มาสุภสินเปิดขึ้นมาได้แล้วจังหวะนี้แตะจอดครับอาดัมจะเกี่ยวขึ้นมาได้ฮะอาสานฟันได้กับแล้วยังเก็บมาได้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ฮะโอ้ยยังได้ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของมาเลเซียฮะ
ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟคะแนนนำอยู่ที่ห้าต่อสามกฤษณพงษ์นนทโคนลูกนี้พยายามจะกดแรงติดหัวเน็ตนะ
มาเลเซียเสิร์ฟ อืมเกี่ยวดีครับแล้วยกขึ้นมา จังหวะลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นแต้มของไทยครับ แม่ ดูครับ หกต่อสี่ครับ ไทยเสิร์ฟ สี่ไปลูกนี้เจ้าเรียบร้อยอะ ตีไปที่ตำแหน่งแบ็คฮะโมฮัมหมัดอาซิกเปิดลูกไม่ได้ครับ มาเลเซียเสิร์ฟ อ่าก็เปิดได้ดีครับไข่นุ้ยจ่ายมาลูกนี้วรายุทธลูกนี้เรียบร้อยเลยไรครับ มาแล้วฮะ นี่ มือปราบสัมภเวสี เกมนี้ไทยจะเสิร์ฟครับสกอร์ที่แปดต่อสี่ อิสรพงษ์นนทโคตรครับไข่นุ้ย เสิร์ฟลูกนี้ อาดัมยังเปิดและยกให้กับอัสลานลูกนี้ ลูกนี้เป็นแต้มของมาเลเซียครับ ซันแบ็กทัสมาเลเซียเสิร์ฟสกอร์ที่ห้าต่อแปด เสิร์ฟลูกนี้ออกครับ เป็นแต้มของไทย เก้าต่อห้าครับ อิสรพงษ์นนทโคตร เสิร์ฟมาลูกนี้เอาแล้วโอ้แล้วจี้ไปที่อาสลานเปิดศีรษะแตกออกไปครับเป็นแต้มของไทยฮะ จะได้สองเด้งครับห้าต่อสิบ เอาครับเปิดขึ้นมาได้ครับสุภสิทธิ์ยกขึ้นมาได้แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยอะไรครับ แต้มของไทยฮะเอาละฮะแม่ สองเด้งนะตอนนี้เกมของไทยนะครับทีมชุดชาย จี้ไปลูกนี้ได้ไม่ได้ครับเอาและลูกนี้จะแก้ยังไงครับติดบล็อกครับ ยังแกะไม่ได้ครับลูกนี้ให้อารินูเอาครับ โอ้ลูกนี้ น่าจะแหมจังหวะที่จะเปิดเมื่อกี้ลูกน่าจะตกพื้น อืมแล้วลูกนี้มอมัสฮาซิจี้ไปที่สุภสินบุญเรืองนะครับ เปิด ไม่ได้ฮะ ไอจะเสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟจี้ไปอาดัมจะเปิดมาได้ แล้วลูกนี้ เขาแตะลูกหยอดนะ
ตามอยู่ที่แปดต่อสิบเอ็ด อาซิกหมายเลขยี่สิบครับ โอ้พยายามจะกดขวาสุดนะครับแต่ว่าลูกไม่ข้ามเน็ตนะ
มาลุ้นเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยครับ เสิร์ฟลูกนี้หยอดเบาๆครับโอ้เรียบร้อยเลยอะไรครับ เอาละฮะ มาเลเซียเสิร์ฟครับแปดต่อสิบสามเอาครับ เทไปที่วรายุทธจันทเสนาฮะเปิดศีรษะ แตกออกไปด้านข้างครับ ได้ไหมฮะเกมเสิร์ฟ สิบสามต่อเก้า จี้ไปลูกนี้อาดามเปิดเขาได้ไม่ได้ครับเกี่ยวขึ้นมาได้ฮะอาสาลูกนี้โอ้โห ลูกมันไปสะกิดหัวเน็ตนะแม่
ซิกหมายเลขยี่สิบ สุภสิทธิ์ยังชงเข้ามาไวรายุทธจันทรเสนาเตะทัดบล็อกลงในแดนของมาเลเซีย เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น สิบสี่ต่อสิบ
แต้มเดียวครับจะเป็นเซตที่สาม สิบสี่ต่อสิบ เสิร์ฟไปลูกนี้ ไม่ ลงนะออกครับเป็นแต้มของมาเลเซีย โอ้ สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับมาเลเซียเสิร์ฟ เสิร์ฟไปลูกนี้ไข่นุ้ยเปิดครับสุภสินยกขึ้นมาแล้ววรายุทธจันทรเสนาลูกนี้เตะทัดครับเป็นแต้มของไทยครับทำสำเร็จนะในเกมนี้ครับเอาชนะ สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ ชนะไปสองต่อหนึ่งเซตนะครับในทีม เอ